สวัสดีครับยูทูบอิสระชาแนลสารรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีคุณอุ้งอิงแพทองทานนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากคลิปเสียงที่คุยกับสมเด็จคุณเซนนะครับและนายกอุ้งอิงก็มีเวลา15วันที่จะชี้แจงต่อสารรัฐธรรมนูญถึงก็เท็จจริงต่อไปนะครับสวัสดีค่ะโอเค ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะค่ะก็ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะมีได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่น่าใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณ15วันที่จะชี้แจงนะคะก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะ บอกความตั้งใจที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมาว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกินร้อยเปอร์เซ็นเนี่ยว่าดิฉันตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคนเพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆ แต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะคะก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่ามันเป็นความตั้งใจเป็นความพยายามเกินเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นะนะคะที่ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลยนะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทํายังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะทีฉันเองก็คงรับไม่ได้ถ้าพูดอะไรกับทางผู้นําและทําให้เกิดผลเสียเ,เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเครืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลาที่สามารถชี้แจงได้เนี่ยชี้แจงให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้องออขอขอบคุณนะคะทุกทุกท่านที่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ต้องขอ,อ,อตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคน ส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะน,นี่ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรเครืองนะคะใิฉันเองขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะก็ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ไม,ไม่ไม่ถูกใจ หลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทําเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจเต็มครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นตนะคะพร้อมที่จะทํางานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตําแหน่งไหนก็ตามอยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทําเพื่อประเทศชาติเต็มที่ทุกนาทีค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะกแล่าหรต่การกก่ารจการ่งลาเลยหรเล่เพราะตางไม่ได้มีการสั่การงานนะคะ